君への想いが高鳴って限りない力生まれる。求めるならばどこまでも変わらない絆降りかさ So we are hope.
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะกราบสวัสดีคนที่ออกทะเลและอยู่ในแกนไลน์และ New World ทุกท่านกันด้วยเด้อนะครับนะทุกคนเลยที่ออกหาปลาหาหมึกหากุ้งกันอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง maoukuma Channel นะครับเราอยู่กันใน Roblox นะครับ Square Piece หรือว่า Squad Piece สปลูรูทควิดอะไรก็ช่างมันเถอะนะครับ <laughs> ตอนนี้ฮะเกมนี้มีอัปเดตนะครับค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับเออผมก็เลยต้องมาทำแล้วฮะอยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้นะครับก็ก่อนจะเริ่มกันนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับอ่าสไตล์การต่อสู้ทั้งหมดภายในเกม Square Piece Motherfucker อันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีด้วยกันสามสไตล์นะครับนะก็คือขาดำซันจินะครับอิเล็กโตนะครับของแครอทเผามิงนะครับแล้วก็ที่เข้ามาล่าสุดวันนี้เลยนะครับ Fishman คาราเต้นั่นเองนะจ๊ะมานะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มกันเลยดีกว่า มาเรามารีวิวอันใหม่กันก่อนเลยเออใหม่ล่าสุดนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะอาลองนะครับซึ่งเกาะนี้ขาย Fishman คาราเต้นะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นหน้าเกาะนะครับให้เราเดินมาที่บ้านหลังเขียวๆตรงนี้นะครับจะมีคนขายรูปภาพรูปภาพ ทำไมมึงชอบอ่ะ <laughs> สงสัยไอ้นี่จะออกทะเลแล้วแบบชอบวิวตรงนี้เลยซื้อกลับมาใช่ไหมเนี่ยเรามาคุยกับ Fishman ตัวนี้นะครับนะเขาก็จะขายนะครับเรื่องของอ่าคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับนะสนนราคาอยู่ที่หกแสนเบลีนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมไม่เล่น ไอ ดี ตัวเองนะครับเพราะว่า stat น้อยเกินนี่เรามาเล่นของ ไอ ดี ทีมงานก่อนเลยนะครับ strength นะฮะแปดร้อยนะครับเออนะครับปั๊มกันทั้งวันทั้งคืนโอ้โห เกมนี้มัน แอล เอ เอฟ เค โดยแท้จริงนะฮะมาดูกันดีกว่าครับผมกับ Fishman Karate มีอะไรกันบ้างนะครับนะ Fishman Karate ก็จะมีสี่ skill นะสมมติก็จะมีสี่ skill แหละผมจะรีวิวโดยการเคลือบฮาคิทั้งหมดนะครับนะตัวนี้นะครับถ้าตั้งการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เลยนะตั้งการ์ดเหมือนกับมวยไทยมึงจะไปรำมวยที่ไหนเนี่ย ต่อยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่นี่ครับผมนี่คือท่าต่อยของ Fishman Karate นะฮะมานะครับไหนๆเราก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็หวดกับไอ้พวกอ่าคาราเต้พวกนี้เลยละกันเดี๋ยวผมขอต่อยกับพวกมันก่อนนี่นี่ฮะอู้ดอกละพันเก้าเลย <laughs> ยังแรงนี่ดอกละพันเก้าตัวนี้มันมืดๆไปว่ะนะฮะตรงไหนที่มันแบบสว่างสว่างมากวะเนี่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวมาดู skill แรกกันครับกับเมือหมัดจริงจังของมนุษย์เงือกนะฮะ skill Q นะครับเฮ้ยย่านี่ครับผมเป็นการต่อยพื้นดินนะฮะอู้มันยังโอ้ยังกว้างเลยครับผมเดี๋ยวผมขยายดูแล้วกันนะ skill Q ตูมดูฮะโอ้โห โอ้โหโคตรกว้างกว้างเกินบางทีกว้างเกินนะฮะแบบนี้ก็แบบว่าถล่มกันได้เลยนะฮะ โคตรโหดกระโดดยิงอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็โดนนี่ดูซึ่งท่านี้นะครับเราสามารถเอาไว้พุ่งไปไหนมาไหนก็ได้นะสมมุติว่าเราชี้ขึ้นฟ้านะครับเราสามารถกด Q อย่างนี้ กดค้างไว้แล้วก็ปิ้ว ลอยออกนอกเกาะได้เลยอีแก เอ้ยเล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 ยโอ้ลงน้ำลงน้ำนะฮะ นี่แหละฮะ ต่อไปครับผมท่า E เป็นการต่อยหมัดอากาศนะฮะเออหมัดอากาศกด E ครับผม ย่านี่ครับผมเป็นการต่อยหมัดอากาศ combo ห้านะฮะแต่ว่ารุนแรงมากบอกเลย นี่ครับผมโอ้สองพันสองเลยนะรุนแรงจัดเลยว่ะ นี่นะฮะแล้วมันก็โดนหลายดอกด้วยนะครับต่อไปครับผมท่า R ครับผมนะ Shark Bullet นะครับก็คือกระสุนฉลามนั่นเองกด R ครับผม ตุ้ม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 ท่านี้คล้ายๆใน Blox Fruits นะครับที่จะเป็นการยิงกระสุนน้ำออกมานะฮะ เออนี่เป็นกระสุนฉลามนะครับเดี๋ยวผมจะเล็งให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอะไรต่างๆนานาได้ด้วยอย่างนี้นะครับปิ้ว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 ให้มันยิงหลายที่ได้ต่อไปครับผมเป็นท่า buff skill นะฮะท่า F ก็คือท่าที่มีชื่อว่า Fishman นั่นเองนะครับพอเรากดปุ๊บร่างของเราก็จะกลายเป็นนะครับมนุษย์เงือกทันทีดูดิมีครีบด้วย ร่างเราก็เป็นสีฟ้านะครับนี่เป็นซูเปอร์ไซยาบลูหรือเปล่าซึ่งท่านี้ก็ไม่น่าจะอัพ damage อะไรเนาะเออไม่น่าจะอัพนะครับท่านี้มีความสามารถง่ายๆเลยก็คือเราสามารถลงน้ำได้นั่นเองนะฮะลงน้ำได้โดยไม่เสียเลือดนะครับอย่างนี้นะฮะ นี่โคตรดีแล้วเราก็ combo กับท่า Q ฮะเป็นท่าที่เราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างนี้นะครับส่วนใครใช้ผลแสงก็ ใช้ท่า E ไปอีกนะฮะในการ warp นะครับปิ้วๆแล้วก็ไม่เสียเลือดด้วยนะโคตรเฟี้ยวไหม โคตรเฟี้ยวเนาะ <laughs> แล้วก็พุ่งทะยานไปอย่างนี้นะฮะโอเคนี่คือ Fishman Karate ครับผม โอเคต่อไปเราจะรีวิวขาดำซันจิกันนะครับเดี๋ยวเราซื้อกันเลยดีกว่านะฮะขาดำซันจินะครับขาดำซันจินะครับสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสน เบลีเท่านั้นเองนะครับขาดำซันจินะครับพอเราเคลือบฮาคินะครับฮาคิก็จะไปติดที่เท้าด้วยและตอนนี้กู bug มากนะครับติดที่มือแล้วทีนึงมาติดที่เท้าด้วยเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> ยังเท่นี้นะฮะโอเคซึ่งนะครับ skill ก็มีเหมือนเดิมนะฮะอ่าหนึ่งสองสามสี่ skill เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าโหดขนาดไหนนะฮะมาดูเตะต่อยปกติกันก่อนแล้วจะไปต่อยไก่พวก noob นะฮะนี่ครับผมนี่ฮะดอกละพันเก้านะครับนี่ใช้ส้นตีนเตะนะฮะ เอาส้นตีนยัดหน้านะครับนี่ดอกละตัวทีละตัวทีละตัวกันเลยมาดูท่า Q กันดีกว่าครับผมท่า Q กด Q ฮะ นี่ครับผมท่า Q ก็เป็นการม้วนตัวนะครับซึ่งท่านี้เอาไว้พุ่งขึ้นฟ้าหรือว่าไปเกาะไหนมาไหนได้เช่นเคยนะฮะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งอีจะแห่นี่ หมุนออกเกาะได้โคตรเจ๋งไปเลยนี่บ้าอะไรวะเนี่ยท่าบ้าอะไรวะเนี่ยเราสามารถเอาไว้โจมตีอย่างนี้ก็ได้ฮะเห็นคู่ต่อสู้อยู่นั้นเราก็อุ้ยจะบอมอย่างนี้หายหมดเลยเป็นท่าที่โหดมากนะครับบอกเลยเนี่ยบุ้มนะฮะ มันอารมณ์เหมือนท่าของบาคุโกในโบคุโน ROBLOX อะท่า E ก็จะเป็นการ จ้า เป็นการพุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็กระโดดทุบพื้นนะฮะอือหือเอาส้นตีนลงพื้นนั่นเองนี่จะ R ต่อไปท่า R ครับผมท่า R มาดูกันส้นตีนอะไรทำไมกว้างขนาดนั้นวะน่ะ เฮ้ยทำไมท่ามันกว้างจังเลยอ่ะ อีกรอบหนึ่งฮะ โคตรกว้างเลยโอ้โหหมุนเป็นเบเบดเลย โคตรเจ๋งเจ๋งมากเลยอะนะฮะต่อไปท่า F ครับผมท่า F จะเป็นการเปิดเท้าไฟนั่นเอง ซึ่งเท้าไฟเนี่ยก็จะมีประโยชน์เรื่องของการตีแล้วจะมีติด skill ติดเอ่อ damage ไฟด้วยนะฮะนี่นะเผาผลาญครับผมรัวๆซึ่งถ้าเรา combo กับท่า R มันก็จะติด damage รัวๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟด้วยว้าโคตรเพลียนี้ท่านี้เนี่ยบอกตรงแม่งโหดจัดประหลัดบอกมากดู โอ้โห โคตรโหดกระโดดจริง นะหมุนเป็นลูกข่างเบเบดกูนึกว่าพายุทอร์นาโดลง นี่แหละฮะคือขาดำซันจิหรือว่าขาไฟของซันจินั่นเองนะครับต่อไปครับผมเราจะไปรีวิวอีกอันหนึ่ง โอเคทุกคนครับเราอยู่บนเกาะลอยฟ้ากันแล้วนะจ๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเอ่อแครอทกันนะครับก็จะอยู่บนนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดนะโอเคนี่เลยนะครับกดไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอิเล็กโตขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสนนราคาอยู่ที่ชมแป๊บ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 ห้าแสนห้าหมื่นนะครับโอเค สรุปแรกก็คือฟิตแมนคาราเต้ที่ขายแพงสุดใช่ไหมหกแสนนะครับ โอเคซื้อมาแล้วฮะนี่คืออิเล็กโตนะครับสำหรับอิเล็กโตนะครับนะก็จะเคลือบที่มือนะครับเพราะว่ามันจะใช้มือเป็นหลักนะครับต่อยก็ปกติฮะเหมือนเดิมนะครับว้าวก็เฟี้ยวอยู่นะนะครับมามาดูกันนะครับอ่าท่า Q กันก่อนนะครับมาดูกันอิเล็กโตลูน่านะครับจิ้วเป็นการอู้ช็อตรอบๆฮะอุ้ยติด damage เหมือนจะ stun ด้วยนะครับดู ว้าวก็เท่นะฮะ ต่อไปอิเล็กโตลัสครับผมหมัด หมัดอิเล็กโตเป็นการพุ่งฮะโคตรเท่เฮ้ยจ้านี่ฮะโอ้พุ่งโคตรเท่เลยนะฮะโอ้โหมันต่อยกูแรงแรงชิบหายเลย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนี่ พุ่งไปเลยต่อไปครับผมอิเล็กโตสมาร์ทซื่อนะฮะกด R จ้าตูมอุ้ยเป็นการม้วนตัวแล้วก็ ถล่มปัตตภีนะฮะโคตรเท่เลยอีกรอบหนึ่งอิเล็กโตสมาร์ทซื่อ นะฮะโอ้โห โคตรชอบเลยว่ะยังชอบเลยท่าเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะฮะเอ้ยสมาร์ทซื่อ อู้เท่จัดนะฮะโอเคประมาณนี้ต่อไปท่า F ครับผมเป็นการเปิดนะฮะมืออิเล็กโตอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ท่าอื่นได้อย่างนี้นะฮะต่อยแล้วก็น่าจะติดสายฟ้าด้วยนะถ้าให้เดานะครับโอ้โคตรเจ๋งอะนะครับ โคตรเฟี้ยวเลยดูดิเออติดสายฟ้าจริงด้วย ว้าวสมาร์ทซื่อสมาร์ทซื่อ ว้าวระเบิดพลังโอเคน่าจะประมาณนี้นะผมว่าสำหรับอิเล็กโตโอเคนี่คือนะครับสไตล์การต่อสู้ทั้งหมดภายในเกมนี้ตอนนี้นะครับนะ อนาคตอาจจะมีอีกนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายอันนะไม่ว่าจะเป็นพวก ซี พี ศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับที่ยังไม่เข้ามานะครับชอบอันไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าพี่ผมชอบอันนี้มากเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบาย